ผู้ใดที่ยังหุงข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวบ่ทันเป็นเบิ่งทางนี้พี่น้อง สามารถเฮ็ดได้สองวิธีเลย วิธีแรกเฮาบ่ต้องแช่น้ำเอาน้ำใส่ข้าวให้เลยผิวข้าวมาขึ้นจักหน่อย แล้วก็สามารถกดหุงได้โลด อันนี้ข้าวก็สิบ่ค่อยอิ่มน้ำปานใดคาลังเทียข้าวก็อาจสิบ่ค่อยสุกอาจจะเป็นตากบได้ วิธีที่สองคือเอาข้าวแช่น้ำก่อน อย่างที่เห็นเลยพี่น้อง ปริมาณส่ำกันแช่เลยข้าวมานิดหน่อย อันนี้ปุ้มก็สิแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง ที่จริงถ้าแช่น้ำอุ่นจักหน่อย สิบยี่สิบ นาทีก็สามารถหุงได้แล้วพี่น้อง ถ้าเฮาหุงด้วยวิธีนี้ข้าวก็สิสุกทั่วถึงดีกว่ากันพอหุงสุกแล้วแล้วเฮาก็คนพี่น้อง คนให้อายฮ้อนมันขึ้นเว้าบักง่ายๆว่าส่ายข้าวใส่หม้อหุงข้าวหั่นล่ะพี่น้องบ่ต้องพลิกแฮงเด้อคนไปคนมาพอให้อายมันออกพอสุดท้ายเวลาสิส่ายข้าวแล้วแล้วพออายออกเบิดแล้วแล้วเฮาก็จับมันเหน็กโลดบีบให้มันเข้ากันแน่จักหน่อยเฮ็ดคือกันล่ะเวลาเฮาบีบข้าวปั้นข้าวก่อนสิใส่ลงไปในกล่องข้าวหั่นล่ะพี่น้อง แต่อันนี้ปุ้มปั้นเหน็กเฉพาะพอกินซื่อๆ